ครับเดินมาทางซ้าย หันทางเพื่อนๆจะเห็น ฝั่งซ้ายฮะ JYPER'S Shop นี่นะฮะเป็นสัญลักษณ์ธงอเมริกาเดี๋ยวลองเข้าไปดูกัน เข้ามาถึงก็จะมีอ c เซสซอรี่มีถุงกอล์ฟต่างๆร้านนี้ดูดูใหม่ดี ข้างหน้าก็จะเป็นแบบพวก head cover ถุงกอล์ฟ อะไรต่างๆนะฮะแล้วก็ รองเท้า จุดที่ผมต้องมาแวะก่อนคือพวกกลุ่ม training ตรงนี้นะมาที่เหล็กชุดนี้กันก่อนเลยครับเพื่อนๆ Honma T ดับเบิลยู เจ็ดห้าเจ็ด บี โดนมากๆคือลดเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ หกหมื่นสามพัน เยนก็ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท มีเหล็ก ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ถึง Pitching Dynamic Go เอช ที เอส สองร้อย เซลล์หนักมาก มาในรูปกล่องแบบนี้เลย ซึ่ง ดูดีมากๆเป็นเหล็กเบส เป็นเหล็กเบสแต่ก็ดีสำหรับนักกอล์ฟที่ต้องการความแบบเท่ สำหรับเบสนะครับ ทวยชู ที ยี่สิบสี่ Mizuno ดี จี ก้านทัวร์ทวยชู in Onyx พี ซี บี นะฮะ ที พี สี่ ทวยชูนี่ ห้าหมื่นห้าพันสี่ร้อยสี่สิบ เยนเท่ากับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท เดี๋ยวผมหยิบให้ดูนิดหนึ่ง มันดู ดีมากสีฟ้า โอ้โหก้าน ทวยชู Dynamic Go เอส สองร้อย ตึกร้านนี้นะครับจะของถูกกว่าร้านเมื่อกี้นะถ้าผมจำไม่ผิด Cobra King Force Tech X Black ตัวนี้นะครับเหล็กห้าถึง Pitching ราคา เจ็ดหมื่นเก้าพันแปดร้อย เยนเพื่อนๆ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ก้าน เอ็น เอส Pro เก้าห้าศูนย์ ก้านแตกต่างกันแต่ว่า ดูคือของมือหนึ่งได้ หมื่นแปดพัน นะครับเหล็กห้าถึง Pitching ก็หกชิ้น ถือถือว่าราคาดีมากนะร้านนี้ถือว่าดีมากร้านนี้เท่าที่ผมเข้ามาราคามือหนึ่งก็ถือว่าเป็นราคาที่ แบบดีคุ้มค่าเลยคือลดราคาค่อนข้างเยอะ ผมว่าเป็นร้านที่ต้อนรับนัก กอล์ฟแบบทั่วไปต่างชาติด้วย เพราะว่าดูทุกอย่าง ราคาแบบดีมากๆ เอาตัว Mizuno สองสี่สามตัวล่าสุดนะครับสองพันยี่สิบสี่ตัวนี้ แสนห้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเนี่ยเขาขีดแบบนี้แปลว่าสามารถต่อรองราคาเขาได้นะครับ ราคา สามหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับ เหล็กห้าจนถึง pitching นะฮะ ก็คือหกชิ้นก้านโมดัสทัวร์ เอ ดี Flex S นะฮะ ถ้าทำไม่ผิดเมืองไทยน่าจะแบบ สี่หมื่น นะครับถูกประมาณ หกพัน นะครับ อันนี้ตัว Mizuno Pro สองสี่หนึ่ง ก็เป็น สองพันยี่สิบสี่ เหมือนกัน สามหมื่นสามพัน บาทนะครับ ก็ห้าถึง pitching หก ชิ้นเหมือนกัน ถ้าผมจำไม่ผิดก็ราคา สี่หมื่น กว่าๆที่นี่ถูกกว่าประมาณ หกพัน กว่าบาทนะฮะ เจ พี เอ็กซ์ เก้าสองห้า เนี่ยที่เขาขีดผมไม่แน่ใจแต่ว่าผมว่ามันต่อราคาได้หรือมันถูกกว่านั้นนะครับ ตัวนี้ หก ถึง pitching ห้า ชิ้นนะครับ Dynamic Go หนึ่งศูนย์ห้า เอส สองร้อย ราคาอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันแปดร้อย บาทนะครับ ถือว่าถูกถูกถูกเลยนะฮะ ผมว่าแบบราคาดีเลยนี่ เวท เอส เอ็ม เก้า นะครับ เซลล์ไหนดูซิเซลล์เขาราคาเท่าไหร่ หมื่นเจ็ดพันแปดร้อย เยน สี่พัน บาทนะครับ ตกไปหนึ่งรุ่นนะครับ สี่พัน บาท สี่พัน บาท เอส เอ็ม เก้า ตกไปหนึ่งรุ่นถือว่าคุ้ม มีสีดำ สีโคม มีสีทุกสีนะครับ ราคา ราคาเท่ากันหมด มีเบลต่างๆให้เลือกเต็มที่เลยครับ ตรงนี้นะฮะ โอ้ สะดุดมาเจอเบเลสของผู้หญิงนะครับ เบเลสสามดาว นี่ของผู้ชายก่อน นี่ของผู้หญิง for lady นะฮะ นี่เบเลส lady นะฮะ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน เยน ก็เท่ากับ สองแสนห้าหมื่นแปดพัน บาท ดูไม่กล้าหยิบเลย ปึ๊บ นี่ใบเล็กมันก็จะเป็นลักษณะนี้พรีเมียมมาก สองแสนห้า สองแสนหก ของผู้ชายก็มีนะครับ อย่าน้อยใจ นี่เบเลสสาม star สามดาวนะครับ เป็นหนึ่งผมไปสามไม่ห้าของผู้หญิงก็เหมือนกันนะฮะ ยู ที ยี่สิบสอง ยู ที ห้า ไอออนหก สิบถึงสิบผมไปหนึ่งผมไปสามผมไปห้า ยู ที ไฮบริดสี่ ไฮบริดห้าเหล็กห้า เอ่อ เหล็กหกถึงเหล็กสิบเอ็ด ก็ถืออันนี้ห้าชิ้นเนาะ ไม้ driver จนถึงไฮบริดมีห้าชิ้น เหล็กก็มีหกชิ้น แล้วมี A อีก เป็นสิบเอ็ดละนะ สิบสอง สิบสาม สิบสามชิ้น อ๋อ นี่เขียนตรงนี้ สิบสามชิ้นนะครับ ในราคา สองแสนหกพัน บาทนะครับ นี่ปึ๊บตัวนี้เลย ไม่กล้าหยิบขึ้นมาดูนะฮะ อย่างที่ผมบอกพัตเตอร์ที่พัตเตอร์ที่ญี่ปุ่นเนี่ย ผมไปทุกทุกช็อปแหละ เอาไม่ค่อยราคาไม่ต่างกับบ้านเรานะครับ เนี่ย เอาสกอตตี้โกโลหกนี้ ห้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อย เยน ก็ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ถูกกว่าบ้านเรา ห้าร้อย บาท นี่ ก็ไม่ได้ถูกกว่าบ้านเราเยอะเลย สำหรับพัตเตอร์ก็ ไม่ได้ถูกกว่าเราเยอะนะครับ ถุงกอล์ฟ Callaway ตัวนี้ Smoke เอ ไอ ลดราคานะ ไม่ใช่ สี่หมื่นสี่พัน นะ สามหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ ประมาณ แปดพันหนึ่ง นะครับ ใบนี้ ก็ถุงเป็นถุงถุงทัวร์นะ ใบใหญ่ Chrome Tour Callaway เอ ไอ Smoke ถือว่าราคาดีนะ ถุงกอล์ฟใหญ่บ้านเราปกติหมื่นกว่าบาท นี่เราลองมาดู เอ็กซ์ โอ ของผู้หญิงกันบ้างนะฮะ เอ็กซ์ โอ สองพันยี่สิบสี่ ตัวนี้เลย เอ็กซ์ โอ สิบสาม เอ็กซ์ โอ สิบสาม ตัวนี้ นะครับ ราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันห้าร้อย เยน ก็เท่ากับประมาณสัก สามหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาทได้นะ ถ้าผมคำนวณประมาณนั้น สามหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาท ผมไม่แน่ใจว่าบ้านเราเท่าไหร่ แต่ราคานี้ได้ เจ็ด ถึง pitching นะครับ พี สี่ รวม sand wedge ด้วยนะครับ ก็เป็น ห้า ชิ้น ห้า ชิ้นนะครับ สามหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาท ได้ เท่านี้ ส่วนสีชมพูกับสีฟ้าเนี่ยราคาเท่ากันนะครับ สีชมพูสีฟ้าราคาเท่ากัน ถ้าเป็น ตัว เอ่อ เอ่อ TaylorMade คิว ไอ สิบ นะครับ ของผู้หญิง ก็จะเป็น sand wedge จนถึง อูมีหกชิ้นนะ อันนี้ถือว่าราคาดี ถึง sand wedge ถึงเลขเจ็ดนะครับ ก็คือราคาประมาณสัก สามหมื่นสามพัน บาท นะครับ คิว ไอ สิบ ของผู้หญิง คิว ไอ ของผู้หญิงนะฮะ Smoke Max Fast เอ ไอ Smoke Max Fast นะครับ เป็นเท่ากับ หมื่นแปดพัน บาท นะครับ นี่คือของ Senior แล้ว Flex A เฮ้ยเจ๋งเว้ย เนี่ย ก็คือเป็น สี่สิบ เอ น้ำหนักกำลังดีมากๆนะสำหรับผู้หญิงที่แข็งแรง มันก็จะ น้ำหนักไม่ได้หนัก แต่ว่ามันจะแข็ง เพื่อนๆ ถือว่าเป็นทางเลือกสำหรับเหล็กที่ผู้หญิงแบบมีความแข็งแรงนิดนึง นะก้านมันจะไม่ดีดมากเท่า Flex L นะครับ ถือว่าราคาดีนะเนี่ย Paradigm Max Fast นี่ก็ หมื่นห้าพันแปดร้อย บาท นี่นะครับเพื่อนๆ Paradigm Max Fast ของผู้หญิง เพื่อนๆเนี่ย ได้เหล็กเจ็ดถึง sand wedge หกชิ้น ก้าน แอล ดี โอ สี่สิบ เป็น Flex A หรือ L ก็ได้นะครับ ก็คือ Flex A จะแข็งกว่า Flex L นิดนึงนะครับ G เล สามแสนสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ประมาณ สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท ประมาณ สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ G เล สาม ได้เหล็ก เจ็ด นะครับ เจ็ด ถึง sand wedge นะครับ นี่ ทีนี้มาปิงนะผู้ชาย ไอ ห้าสองห้า โหถูกมากเพื่อนๆ ห้าหมื่นเก้าพันแปดร้อย เยน ห้าหมื่นเก้าพันแปดร้อย เยน หมื่นสามพันห้าร้อย ถามจริง หมื่นสามพันห้าร้อย นี่มือหนึ่งนะเพื่อนๆ ไอ ห้าสองห้า หมื่น หมื่นสามพันห้าร้อย บาทเพื่อนๆ ลด หมื่นเก้าพัน บาทเพื่อนๆ คุ้มมากเหล็กเหล็กหกถึง pitching นะฮะ ห้าชิ้นเป็นก้าน เอ็น เอส Pro เก้าห้าศูนย์ นะฮะ ดี คุ้มคุ้มอันนี้คือคุ้มจริง หัว Fairway Wood นะครับ ปิง หัว Fairway Wood นะครับ ปิง เฮ้ย ตัวนี้อะไร ก้าน Ultra เจ ซี วี Black คือเป็นก้านแบบ custom พิเศษนะเพื่อนๆ เดี๋ยวให้ดู นี่มือหนึ่งนะ หกหมื่นห้าร้อย เยน หมื่นสามพันแปดร้อย บาท ก็คือซื้อปุ๊บเนี่ยสำหรับพวก advance หน่อยก็คือไม่ต้องเปลี่ยนละ นะฮะ ตัว จี สี่สามศูนย์ นะครับ อันนี้ตัว Max คือตัวอื่นก็ราคาเท่ากัน หกหมื่น หมื่นหกหมื่นห้าร้อย เยนก็ประมาณ หมื่นสามพัน กว่าบาทนะครับ นี่ก็มีให้เลือกหรอกหัวไม้ห้าหัวไม้สามหัวไม้เจ็ดหัวไม้เก้ายังมีเลย ราคาเท่ากันหมด นะครับ มี ตัวนี้เป็น Driving Iron นะฮะ เหล็กมันอารมณ์แบบ เหล็กไฮบริด เหล็กสามใหญ่ เหล็กสองก็มีนะครับ เหล็กสี่ นี่ ราคา หมื่นเจ็ดพันแปดร้อย เยน ก็เท่ากับประมาณ สี่พัน บาทนะครับ บางคนที่ไม่ชอบตีไฮบริด Srixon แซด เอ็กซ์ ไอ ศูนย์ แซด ไอ ยู นะครับ เป็นก้านเดียมาน่า นี่ หกสิบ เอส นี่เดี๋ยวมาดูปิง ไอ ห้าสามศูนย์ นะครับ อันนี้น่าจะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลย แสนเจ็ดหมื่น เขาเขียนขีดแบบนี้ แต่ว่าต่อรองราคาได้นะครับ สามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย บาท สามหมื่น แปดพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ นี่เพื่อนๆรุ่นใหม่ โคม แปดสิบห้า ปิงทัวร์ สองจุดศูนย์ นี่ก้านทัวร์ สองจุดศูนย์ โอ้โห แจ่ม ไอ ห้าสอง ไอ ห้าสามศูนย์ นะครับอ๋อถ้าเมืองไทยผมว่า ต้องมี สี่หมื่น กว่า ถูกกว่าเยอะมาก ปิงเจ็ดสามศูนย์ นะครับ ก็ราคาถูกลงมาหน่อย ก็ห้าชิ้น เอ้ย มีเหล็ก U ด้วย หกชิ้นนะ เจ็ดถึง U U น่าจะเป็นบอก เอเวท นะครับ แสนห้าหมื่นสี่พัน เยน ก็ สามหมื่น สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับเพื่อนๆนี่ เจ็ดสามศูนย์ P เจ็ด G เจ็ดสามศูนย์ ปิงนะฮะ นี่ สามหมื่นห้าพัน ก็คือตัว เจ็ดสามศูนย์ เนี่ยมันจะตีง่ายกว่า ใบใหญ่กว่า offset เยอะกว่า ใบจะแบบ เพิ่งเริ่มเล่นนะครับ ก็จะได้กำลังใจในการตีมากๆ สำหรับแบบ advance หน่อยก็จะเป็น Blueprint ตัวนี้นะฮะ แสนสองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย นะครับเหล็กห้าถึง pitching มีทั้งหมด หก ชิ้นนะครับ ก็ราคาประมาณเกือบสี่หมื่นนะสามหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทนะครับ ตัวนี้ครับเหล็ก base ใบค่อนข้างบางนะฮะนี่ เหมาะกับนักกอล์ฟที่แบบเริ่มตีแม่นลูกแหละก็จะได้ความเท่ ไอ สองสามศูนย์นะครับ ไอ สองสามศูนย์ แสนแปดหมื่นสี่พันเยน นะครับราคา สี่หมื่นสองพัน บาทนี่เหล็กห้าถึง pitching หกชิ้นนะครับนี่ ไอ สองสามศูนย์ ก็จะเป็นตัวที่โอเค ดู แบบ เป็นใบที่ดูตีไม่ได้ยากนะครับแต่ดูเท่ เหมือนกึ่งๆกับ base แล้วแต่ไม่ base นะฮะดูดูเหมือนกิ่งจะเป็น base เหล็กไม่ได้หนาไม่ได้บางมากนะครับดูตีง่ายอยู่ ก็นักกอล์ฟทั่วไปกลางๆก็ตีได้นะครับ ไอ สองสามศูนย์ จากที่ผมดูด้วยตา มาที่ Callaway บ้างนะฮะ Callaway เอาเป็น Callaway ตัวไหนดี Apex ละกัน สองแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ประมาณ สี่หมื่นแปดพัน บาท นะครับก็ห้าถึง pitching เป็นก้านเหล็ก Modus เอ็น เอส Pro นะครับ Apex ตัวนี้ก็อาจจะ ดูตียากกว่าตัว มากแต่ถ้าเป็นตัว X-Force Pitching เหมือนกันเหล็กมีหกชิ้นนะครับ ตัว พี เจ็ดเก้าศูนย์ ที่ร้าน JYPER'S นี่นะฮะ แสนห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยเยน บาทนะครับ สามหมื่นหกพัน บาทนะครับ พี เจ็ดเก้าศูนย์ ตัว สองพันยี่สิบสาม นะครับ สองพันยี่สิบสาม ก็ถือว่าราคาโอเคนะ พี เจ็ดเจ็ดศูนย์ นี่ แสนห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยเยน ก็ราคา สามหมื่นหกพัน บาทนะครับ เหมือนกันนี้ พี เจ็ดเก้าศูนย์ แล้วก็ตัวเทลิส สามห้าศูนย์ แสนหกหมื่น แสนหกหมื่นห้าพันเยนนะครับ ก็ราคา สามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ มีเหล็ก P มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ชิ้น มี wedge นะครับ loft wedge ของมันเนี่ย เป็น สี่แปด องศา แล้วก็ไล่ pitching ไปถึง หก ก็มีทั้งหมด หก ชิ้นนะครับ ราคา สามหมื่นเจ็ดพัน บาท มือหนึ่ง ก็ ที สองร้อย ก็ราคาเท่ากันนะครับ เป็นก้าน เอ็น เอส Pro แปดแปดศูนย์ เหมือนกัน ที สองร้อย ที หนึ่งห้าศูนย์ ก็ราคาเท่ากันเลย P ถึงห้านะฮะ แต่พอเป็นเหล็ก ที สอง ที หนึ่งห้าศูนย์ เนี่ย จะเป็นเหล็ก ห้า P ถึงเหล็ก ห้า แล้ว มันเริ่มเป็น performance กว่านะฮะ แล้วก็เป็น ที หนึ่งร้อย ก็ราคาเท่ากัน ก็จะเป็น P ถึงเหล็ก ห้า นะครับ ราคาเท่ากัน หมดเลย ง่าย driver นะครับ driver จี ที จี ที ดูสิว่า จี ที สี่ เนี่ย จี ที สอง แสนสามหมื่นห้าพัน ทำไมแพงสามหมื่นบาทเลยเหรอ มันเป็นก้านก้านโมอ่ะเพื่อนๆเอ่อสี่หมื่นสี่พันห้าร้อยก็ประมาณหนึ่งหมื่นบาทเองนะ เฮ้ย ถือว่าถูกเลย เซลล์เหรอ แล้วก็ถ้าเป็นหัว แฟร์เวย์นะครับ เอ ไอ Smoke แฟร์เวย์ สามหมื่นสี่พันห้าร้อย เจ็ดพันแปดร้อยบาทนะครับ แล้วก็ เนี่ยเพื่อนๆมีให้เลือกเยอะมากเลย ถ้าเป็น คิว ไอ สิบ ถ้าเป็น Cobra Cobra Dark สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย เยน เท่ากับ หมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ส่วน คิว ไอ สิบ Hybrid นะครับ ก็ สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสามสิบ เยน เท่ากับ หกพัน บาท มีให้เลือกเยอะมาก หลอบ ต่างๆ Paradigm Paradigm Hybrid ก็ช้อปปิ้งเสร็จเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ นี่ กับร้าน JYPER'S ที่ Ginza นะครับ เป็นร้านที่ดีมากๆ ราคาดี มี tax free ก็คือถ้าใครมานะครับ Golf Garage แล้วก็ ร้าน JYPER'S เนี่ยอยู่ติดกันเลย ห่างกัน ประมาณ ยี่สิบ เมตร <laughs> อยู่ใกล้กันมากนะครับ ก็วันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงเดี๋ยวลองไปดูร้านต่อๆไปนะ ว่าจะมีร้านอะไรกันนะครับ เมื่อกี้ที่ร้าน JYPER'S เดินข้ามแยกไฟแดงมา เจอด้านตรงข้าม Starbucks นะครับ เจอฮอนมาเลยช็อปอย่างใหญ่อยู่ตรงนี้เลย เพื่อนๆคนไหนสายฮอนมามาตรงนี้ได้เลยนะครับ ผมคงไม่ได้เข้าไปดูต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับ เข้า Starbucks แทนง่วง